รายงานปรับระดับนะคะจะเป็นรายงานที่พี่ๆสมาชิก ต้องการดูยอดว่าเรามียอดเท่าไหร่แล้วปรับระดับได้หรือยังนะคะรายงานปรับระดับนะคะเราจะยึดจากยอดเฉลี่ยสามเดือนติดต่อกันอย่างเช่นใน เอ็ม จี เอ็ม เมื่อกี้หนูได้อ่านคำถามมีคนถามคำถามมาว่าช่วยอธิบายในส่วนของตัวยอดเฉลี่ยสามเดือนติดต่อกันให้หน่อยสิคะยังไม่เข้าใจเลยว่ายอดว่ายอดเฉลี่ยสามเดือนติดต่อกันเนี่ยอธิบายยังไงอย่างเช่นตามตัวอย่างนะเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามพี่ๆสมาชิกต้องการปรับระดับจากห้าเป็นสี่ ยอดในการปรับระดับจากห้าเป็นสี่จะต้องทำยอดยังไงคะ ให้ได้สามแสนติดต่อกันใช่ไหมสามแสนติดต่อกันบางคนงงเดือนละสามแสนเลยหรือเปล่าไม่ใช่นะมีเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามให้รวมกันทั้งสามเดือนนะคะได้ได้ยอดสามแสนนะถ้าต้องการปรับระดับเป็นระดับสี่นะคะ หรือว่าที่สมาชิกจะทำยอดเดือนเดียวสามแสนเลยก็ได้หรือสองเดือนสามแสนเลยก็ได้อันนี้ก็สามารถปรับได้เช่นกันไม่ต้องร้อยถึงสามเดือนติดต่อกันนะคะให้ภายในสามเดือนเท่านั้นรวมกันแล้วได้ยอดทั้งหมดสามแสนนะคะรวมยอดทั้งหมดสามแสนก็จะสามารถปรับระดับได้ตามเกณฑ์นะโดยในส่วนของตัวรายงานการปรับระดับเนี่ยเราจะดึงย้อนหลังได้ทั้งหมดเจ็ดเดือนเลยนะคะบางคนสงสัยว่าทำไมดึงได้ถึงเจ็ดเดือนเลย งานเงินผ่อนของบริษัทนะคะเราจะมีเงินผ่อนได้สูงสุดทั้งหมดหกงวดใช่ไหมคะพี่ๆเราก็เลยดึงย้อนหลังให้พี่ๆเข้ามาแล้วบวกเพิ่มให้การเงินเขาทำการตัดจ่ายอนุมัติยอดเงินหรือว่ากรมธรรม์นั้นๆเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งเดือนจึงรวมกันเป็นเจ็ดเดือนนะถ้างานเงินผ่อนในกรณีที่พี่ๆมีการแจ้งงานเงินผ่อนเข้ามาเราจะนับยังไงบางคนงงอย่างเช่นพี่ๆสมาชิกมีการแจ้งงานเงินผ่อนเข้ามาในเดือนหนึ่ง ผ่อนจบในเดือนหก ยอดที่พี่ๆสมาชิกผ่อนเข้ามาจะเข้าณเดือนที่แจ้งงานนะคะนั่นก็คือเดือนหนึ่งนะ อย่าไปเอาไปยอดไปรวมในเดือนที่ทำการชำระค่าเบี้ยประกันเสร็จนะคะต้องนับยอดในเดือนที่แจ้งงานนะฉะนั้นยอดนั้นเมื่อทำการอนุมัติตัดจ่ายเรียบร้อยแล้วก็จะมาอยู่ณเดือนที่แจ้งงานนะคะเมื่อคนไปหาในเดือนที่เราชำระค่างวดเข้ามาเรียบร้อยแล้วอันนี้จะไม่เจอนะจะอยู่ในเดือนที่แจ้งงานนะคะ และในกรณีที่พี่ๆสมาชิกมีการเอ่อสามเดือนติดต่อกันแล้วไม่ครบไม่ครบตามเกณฑ์การปรับระดับของทางบริษัทนะเราก็สามารถนับยอดใหม่ได้นะคะเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนสี่ อย่างเช่นในกรณีที่พี่ๆสมาชิกทำเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามยอดไม่ถึงเกณฑ์และเราจะตัดแค่เพียงเดือนหนึ่งทิ้งนะคะแล้วเราก็จะนับเป็นเดือนสองเดือนสามแล้วก็เดือนสี่นะตัดแค่เดือนเดียวนะแต่ยอดเดือนสองเดือนสามยังอยู่นะคะเราไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคะแล้วก็เพียงแต่พี่ๆสมาชิกต้องทำยอดภายในเดือนสี่รวมกันให้ได้ตามเกณฑ์เท่านั้นเองนะคะเราจะตัดแค่ยอดเดียวทิ้งนะคะอันนี้ถ้าในกรณีที่พี่ๆสมาชิกเข้ามาดูในส่วนของตัวรายงานปรับระดับนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ พบว่ายอดถึงเกณฑ์การปรับระดับแล้วนะคะ ให้ส่งเอกสารเข้ามาทำการปรับระดับได้ที่ฝ่ายการตลาดเลยนะโดยเอกสารเลยหลักๆเลยเราจะใช้นะคะ มีตัวใบคำขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะคะกรอกว่าพี่สมาชิกต้องการใช้ยอดเดือนไหนในการปรับระดับนะคะ ยอดเท่าไหร่นะคะ ส่งเข้ามานะ พร้อมกับตัวบัตรนายหน้า แล้วก็บัตรประชาชนนะคะ หลังจากฝ่ายการตลาดได้รับเอกสารครบถ้วนนะคะสำหรับตัวการปรับระดับนะรอดำเนินการ เจ็ด วันทำการนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้บริหารเซ็นอนุมัติการปรับระดับก่อนนะ แล้วก็ถึงจะสามารถปรับระดับได้นะคะ บางคนสงสัยว่าทำไมยอดถึงแล้วทำไมไม่ปรับระดับให้อัตโนมัติเลยล่ะ เราต้องแจ้งก่อนเลยนะคะ ที่เราขอเอกสารจากพี่ๆสมาชิกเพื่อเป็นการยืนยันการปรับระดับนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยทำงานกันเป็นสายงานกันใช่ไหมคะ อย่างเช่นเป็นแฟนกัน แนะนำต่อกันมาแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราทำดำเนินการปรับระดับให้เลย ในกรณีที่พี่ยอดถึงเป็นไงคะระดับชนกันสายงานชนกันเกิดการแยกสายงานทันทีเลยนะคะ เราจึงขอความเอ่อขอเอกสารจากพี่ๆสมาชิกเพื่อเป็นการยืนยันการปรับระดับก่อนนะคะ เราถึงจะสามารถทำการปรับระดับให้ได้นะคะ ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรายงานปรับระดับ ถ้าเกิดว่ากดเครื่องหมายบวกขึ้นมานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวทะเบียนแจ้งบอกเลยกรมเลขกรมธรรม์แล้วก็ยอดนะคะ แล้วก็รวมยอดให้นะคะว่าแต่ละเดือนเดือนนี้มีการแจ้งงานไม่ว่าจะเป็นพรบ มอเตอร์หรือว่า non มอเตอร์เข้ามาเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีการแจ้งบอกนะคะ ในส่วนของตัวรายงานปรับระดับนะ